เห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โอมตื่นรู้ฮะ สุภาษิตนี้เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนเคยได้ยินนะฮะ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งครับ คนกลุ่มนี้นะครับ เขามักจะมองเห็นกงจักรเนี่ยเป็นดอกบัว เห็นผิดเป็นชอบ แล้วคนพวกนี้เนี่ยจริงๆ เขาไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งนั้นมันเป็นกงจักรหรือว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งผิดนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เขาเป็นแบบนี้ได้แสดงว่าเขาไม่รู้ และที่สำคัญคือเขาไม่พยายามที่จะรับรู้ด้วยนะฮะ ขาดการวิเคราะห์ฮะ แล้วก็ขาดเอกภาพในตัวเอง คือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองเห็นหรือคล้อยตามผู้คนที่ชี้นำซะส่วนใหญ่ พอผู้คนชี้นำว่าสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งดี เขาก็คิดว่าดี ถ้าผู้คนชี้ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งชั่วร้าย เขาก็จะคิดว่ามันชั่วร้ายเช่นกันนะครับ ดังนั้นเมื่อหมู่คนมองว่ากงจักรเป็นดอกบัว เขาก็เลยบอกว่าเป็นกงจักรก็เป็นดอกบัวครับ ทั้งที่จริงๆ แล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยทำการวิเคราะห์แยกแยะออกมา หรือไม่ได้รู้ด้วยตัวตนว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นกงจักรหรือมันเป็นดอกบัวนะฮะ นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีเอกภาพด้านความคิดนั่นเองนะฮะ แต่ถามว่าการกระทำเหล่านี้มันต้องรับผลของการกระทำหรือเปล่า ในเชิงของพลังงาน หรือในเชิงของความเชื่อเรื่องของกรรมนะครับ มันจะทำงานเสมอ วันนี้ไม่ว่าคุณจะคล้อยความคิดเห็นไปด้านไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นผิดเป็นชอบ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรับเสมอก็คือผลของการกระทำของคุณ คุณต้องรับผิดชอบนะครับ และเมื่อนั้นนะฮะ เมื่อมันถึงเวลานะครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะคืนกลับมายังเราเสมอ เราจะรู้ได้ตัวเองว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราคิดผิดหรือเราคิดถูก ดังนั้นวันนี้การที่เราจะอยู่อย่างมีความสุขบนโลกโซเชียลหรือบนโลกยุคใหม่ได้นะครับ คุณต้องมีเอกภาพด้านความคิด คุณจะเข้าใจอะไร คุณจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หรือเห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็ตาม คุณต้องวิเคราะห์และใช้ความ เขาเรียกว่าวิจารณญาณส่วนตัวของคุณเนี่ยประกอบการพิจารณาหลายเรื่องหลายราวมาประกอบกัน โดยไม่เห็นแก่ความคิดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แบบนี้แหละครับ คุณจะมีเอกภาพด้านความคิด แล้วคุณจะได้ไม่ต้องถูกกล่าวหาว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว โอมตื่นรู้นะฮะ ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่โอมตื่นรู้นะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนด้วยการไปที่ TikTok Shop กันด้วยนะครับ